เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาตามติดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ซึ่งรอความชัดเจนอยู่นะคะ โดยอัปเดตล่าสุดจากสสชัชวาลแพทยาไทยนะคะ เอาให้ชัด แปด พฤศจิกายนนี้ พี่น้องชาวนาทั่วประเทศรอความชัดเจนจากการประชุมของนบขสรุปจะช่วยชาวนาอย่างไร ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เฟซบุ๊ก ชัชวาลแพทยาไทยนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยสสบิ๊กได้อัปเดตว่าเอาให้ชัดรัฐบาล แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวนารอทั้งประเทศนะคะ โดยสสชัชวาลพรรคไทยสร้างไทย จี้รัฐบาลเร่งหาข้อสรุป มาตรการช่วยชาวนา ถามความชัดเจน ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท มาตรการชะลอการขายข้าว สินเชื่อรวบรวมข้าวเปลือก ช่วยสหกรณ์การเกษตรยังมีอยู่หรือไม่อัดฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลแต่ไม่เคยประชุม คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบขสักครั้ง ปล่อยยืดเยื้อจนราคาร่วง ชวนจับตา แปด พฤศจิกายนนี้ชี้ชะตาชาวนาไทย โดยนายชัชวาลแพทยาไทยสสร้อยเอ็ดพรรคไทยสร้างไทย ทวงถามรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ รวมถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติว่า ในฤดูกาลเพาะปลูกปี หกเจ็ดทับหกแปด นั้น จะมีมาตรการในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องชาวนาอย่างไร หลังจากผลผลิตข้าวเริ่มออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก เมื่อรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์ไม่มีความชัดเจน โดยเฉพาะมาตรการชะลอการขายและสินเชื่อรวบรวมข้าวเปลือกจึงทำให้การช่วยเหลือดูแลพี่น้องชาวนาเป็นไปอย่างล่าช้า และกลายเป็นช่องว่างให้กลุ่มผู้ค้านายทุนร่วมมือกันกดราคาข้าวให้ต่ำลง ขณะที่สหกรณ์การเกษตร ซึ่งทำหน้าที่รับซื้อข้าวจากพี่น้องชาวนา ก็รอฟังความชัดเจนจากรัฐบาล โดยเฉพาะงบประมาณในการสนับสนุนและสินเชื่อต่างๆที่จะเข้ามาเสริมสภาพคล่อง และสนับสนุนการรับซื้อข้าวนะคะ เพื่อเป็นกลไกในการซื้อนำราคาตลาดให้ราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสมที่พี่น้องชาวนาไม่ขาดทุนและสามารถอยู่ได้ และในส่วนของการผลิตนะคะที่มีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพรับผิดชอบนั้น ก่อนหน้ามีมาตรการปุ๋ยคนละครึ่งออกมา แต่ไม่ตอบโจทย์พี่น้องชาวนาเกษตรกรออกมาต่อต้านและยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเดินหน้าต่อหรือไม่ รวมถึงมาตรการที่พี่น้องชาวนาเรียกร้องคือการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท จะยังมีอยู่หรือไม่ เพราะที่ผ่านมากระทรวงเกษตรไม่เคยมีความชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไร และจากการติดตามทราบว่าทั้งสองมาตรการอาจจะไม่ถูกหยิบยกมาพูดคุยในการประชุมนบข.ด้วย ดังนั้นตนขอเรียกร้องความชัดเจนจากรัฐบาลทั้งกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าจะดำเนินการอย่างไร พร้อมเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร พี่น้องชาวนาร่วมกันติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้อย่างใกล้ชิด เพราะหากไม่มีความชัดเจน นโยบายหรือมาตรการในการสนับสนุน พี่น้องชาวนาไม่ถูกส่งเข้าสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ จะทำให้การช่วยเหลือไม่ทันการ ทั้งที่มีการตั้งรัฐบาลแพทองธารมาแล้วกว่า สอง เดือน แต่ไม่เคยมีการประชุมนบข.เลยแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นี่คือความคืบหน้าจากสสบิ๊กชัชวาลแพทยาไทยเอาให้ชัด พี่น้องเกษตรกรชาวนา แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ผลจากการประชุมของนบข.สรุปจะช่วยชาวนาได้หรือไม่อย่างไรนะคะ อัปเดต หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด